ความเป็นไทยของผมโดยหลักเนี่ยผมคิดว่า มันที่ใจนะ ถ้าเกิดใจใจเราหรือว่า พฤติกรรมของเราเนี่ย เป็นเป็นคนต่างประเทศใจเราก็จะไม่ใช่ความเป็นไทยทีนี้เราเกิดที่ที่เมืองไทยหรือว่าเราเป็นคนไทยเนี่ยเพราะฉะนั้นใจเรามันถูกปลูกฝังความเป็นไทยมาตั้งแต่ตั้งแต่เกิดละ ครับมันมันเป็นนามธรรมถ้าให้เปรียบเทียบกับเป็นวัตถุหรืออะไรผมคิดว่าผมไม่มีนะเพราะว่า ทุกอย่างมันออกมาจากข้างในแล้วก็ถ่ายทอดออกมาถ้าเกิดข้างในไม่มีความเป็นไทยเนี่ยถ่ายทอดอะไรออกมามันก็ไม่เป็นไทยมาจากความรู้สึกก่อนมาจากข้างใน มาจากใจเราก่อน ใจเรามีความเป็นไทยปุ๊บ มัน มันเรียกว่ามันสำนึกอ่ะ <laughs> มันสำนึกถึงถึงความเป็นไทยอยู่ตลอดมันก็เลยถูกถ่ายทอดออกมาเป็นเป็นผลงานไม่ว่าผมจะเขียนเป็นเรื่องอะไรก็ตามเป็นรูปอะไรหรือรูปใครก็ตามมันก็จะสะท้อนอัตลักษณ์ของผมที่มีความรู้สึกอยู่อย่างนั้นก็ถ้าเป็นศิลปินไทยในอดีตนะ โบราณเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เรียกว่าศิลปินเขาเรียกว่าช่างเขียน ช่างเขียนรูปก็เป็นการสืบทอดต่อกันมาความต่างของยุคสมัยก็คืออดีตเนี่ยถ้าเป็นงานไทยเลยล้วนๆเนี่ยเขาจะเป็นการสืบทอดจากครูสู่รุ่นรุ่นลูกศิษย์ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นรูปแบบสกุลช่าง สกุลช่างในที่นี้ก็คือหมายว่าถ้าเป็น ขัวอินโข่งคนที่เป็นลูกศิษย์ของขัวอินโข่งก็จะต้องเขียนแบบครูเลย แล้วก็จะนอกรีดไม่ได้ <laughs> ก็คือมันก็เลยรูปแบบไทยของเราในอดีตมันก็เลยถูกจำกัด รูปแบบซึ่งไม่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 มีการเปลี่ยนแปลงมาก มาในยุคนี้มันเกิดศิลปะไทยร่วมสมัยขึ้น คนที่เป็นศิลปินสมัยใหม่หรือว่าครูบาอาจารย์ที่กำหนดหลักสูตรขึ้นใหม่ที่เป็นศิลปะไทยเนี่ยเขาต้องการจะเห็น รูปแบบของศิลปะไทยเนี่ย ที่ยังคงอัตลักษณ์แต่ว่าถูกพัฒนาให้เป็นการเป็นศิลปะแบบร่วมสมัยมากขึ้นนะก็อาจจะเกิดจากการผสมผสานนะผมว่าของความรู้สึกของศิลปิน ที่มีต่อสิ่งแวดล้อมก็ดีหรือว่าเรื่องภายในใจเรื่องราวในอดีตก็ตามหรือว่ามันจะมีสองแบบคือเป็นอัตวิสัยกับภาวะวิสัย ในสองแบบนี้คืออัตวิสัยเนี่ยคือศิลปินเนี่ยจะเอาเรื่องที่อยู่ข้างในออกมา ถ่ายทอด มันจะเป็น abstract ก็ดีเป็นรูปแบบอะไรก็ตามเป็น realistic ก็เขาจะหาสัญลักษณ์มาแทน แล้วก็ ในรูปแบบที่สองคือภาวะวิสัยก็คือได้รับสิ่งแวดล้อมภายนอกมาเล่าให้เกิดเรื่องราว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในสองรูปแบบนี้ก็ดีหรือว่าอะไรก็ตามมันก็เลยทำให้ศิลปินยุคนี้ แตกต่างจาก ศิลปะไทยในอดีตเพราะว่าเขา เขาถามว่ายกย่องครูยกย่องอยู่แต่ว่าเขาสามารถที่จะนำรูปแบบในอดีตเนี่ยมาต่อยอดและพัฒนาให้เกิดเรื่องราวแล้วก็ความหมายให้ตรงกับยุคของเรา ครับส่วนรูปแบบงานของผมนะครับก็จะมีที่มาจาก คล้ายๆกับที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่ว่างานผมเนี่ยถามว่าผมจบทางด้านอะไรผมจบทางด้านศิลปะสมัยใหม่ แต่ว่าผมอะในใจผมอะระลึกถึงความเป็นไทยอยู่ตลอดผมก็เลย มีความที่รู้สึกว่าอยากจะนำศิลปะ ไทยเนี่ยมาอยู่ในงานของผม เพราะฉะนั้นผมก็เป็นเหมือนคนที่เดินกลับเข้ามาหาอดีต นะครับจากสมัยใหม่เดินกลับเข้ามาหาอดีตเพื่อนำรูปแบบของผมเนี่ย มาพัฒนางานให้เป็นร่วมสมัย ในแบบที่มีความเป็นไทยซ่อนอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นรูปนี้ผมก็เลยนำเอาเรื่องราวของ พระสุรสวดีซึ่งถามว่าพระสุรสวดีนี่เป็นแบบฮินดูนะเป็นเทพในฮินดูแต่ผมเนี่ยนำมาเสนอในรูปแบบที่เป็นเทพแบบไทย แต่ก็ยังคงความเป็นพระพระสุรสวดีอยู่นะครับ